Gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวร่มบินทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปรีวิวเครื่อง VR ครับหลังจากที่ผมได้ปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างที่ผมได้เพิ่มเข้าไป เปลี่ยนอะไรบ้าง ก็วันนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องตัวนี้เครื่อง VR สาเหตุที่ผมได้ปรับปรุงซ่อมเครื่องใหม่ก็คือ เหตุการณ์ลูกปืนปลายก้านแตกวันนั้นนะครับ ก็เลยได้ทำยาวเลย ก็จะมีหลักๆคือตัวเสื้อนะครับ เสื้อพร้อมฝาสูบนะครับ ผมได้เปลี่ยนตัวใหม่ ตัวนี้ผมได้มาจากเชียงกงนะครับ มือสองนะครับ สภาพนางฟ้าเลย สำหรับปอกก็ไม่ผ่านการตีปอกนะครับ ตัวนี้ ผมได้มามันอยู่ในเบอร์ 150 เบอร์ 150 ตัวนี้เดิมๆนะครับ ตัวนี้ตัวเดิม ก็ยังไม่เติมน้ำหล่อเย็นนะครับ เพราะว่าผมว่าจะอุ่นเครื่องดูแล้วก็ดูปริมาณ น้ำใน หม้อน้ำก่อน ตัวนี้ตัวเดิมนะครับสำหรับหม้อน้ำจะเป็นหม้อน้ำ CBR นะครับ ผมได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวเดิมจะเป็นหม้อน้ำสปาร์ค1135นะครับ ตัวนี้ผม สั่งใน อินเทอร์เน็ต ได้มาก็ไม่ถึงพันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังพักน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้ก็ ก่อนที่เครื่องจะเสียหาย ตัวนี้ก็ติดตั้ง แล้วก็มีหัวเทียนครับ หัวเทียนใช้เบอร์เดิมนะครับ แต่เป็นหัวใหม่ตัวใหม่ โอเคครับ ก็จะมีสายหม้อน้ำ สายหม้อน้ำ ออกจาก ฝาสูบมา บน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำ สายหม้อน้ำ น้ำเข้าครับ ตัวนี้ท่อนบน เนี่ย ท่อนบนนี้จะเป็น สายหม้อน้ำเดิมๆปกติผมมาตัดช่วงนี้ครับ ตัวนี้เป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ งอเป็นงอ โค้งนะครับ นี่ครับดูด้านข้างก็ได้ นี่ครับมันจะโค้งลงมาครับ ตัวนี้โค้งลงมาแล้วก็มาต่อ สายหม้อน้ำอีกทีหนึ่ง สายหม้อน้ำอีกทีหนึ่ง ก็ ถ้าจะเอาช่วงเดียวเลยไม่ได้เวลาเครื่องสั่น มันทำให้ขาดได้ ครับ ก็จะมีพวกน็อต ตัวนี้น็อตผมได้มาตัวละ40 บาทครับน็อตเลด ตัวนี้เป็นน็อตเลดหัว JD สีทองนะครับ น็อตเลด เบอร์12น็อตยึดฝาสูบ เป็นน็อตเบอร์12น็อตสแตนเลส5 6 7 8 9 9 ตัวนะครับตัวละ40 บาทไม่รวมค่าส่ง แล้วก็จะมีไทเทเบอร์12หัวแหวน 1 2 3 4 4 5 6 6 ตัวครับตัวนี้ตัวละ25 บาท แล้วก็มีน็อต หัว JD สีเลด อีก1ตัว ก็ท่อเดิมๆเหมือนเดิม ตัวนี้ผมสร้างขายึดขึ้นมานะครับ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายทำ <laughs> อัดคลิป ก็เลยอัดช่วงเย็นก็เลยมืดๆหน่อยกล้องก็ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับตัวนี้ทำขายึดใหม่นี่อ๋อ ตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็ทำใหม่เหมือนกันครับ ทำขายึดใหม่ ยึดหม้อน้ำโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆก็คือเสื้อชุดเสื้อเปลี่ยนใหม่ ลูกปืนปลายก้าน ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VR นะครับเครื่อง VR กระด้ง เดิมๆมันจะเป็นสีแดงสีเขียวอ่อน ผมก็ได้เปลี่ยนใหม่ครับเป็น N เบอร์100ถักใหม่ทั้งสองด้านนะครับ นะครับด้านซ้ายด้านขวาทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น N เหมือนกัน นี่ครับ N ตัวนี้เป็นกาดหม้อน้ำนะฮะ <laughs> กาดหม้อน้ำเวลาขึ้นบินหัวผมชอบต่ำ แล้วก็มันจะทำให้ รังผึ้ง ล้มก็เลยทำกาด กัน กาดหม้อน้ำ โอเคครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่า มันจะไพเราะสนอหูแค่ไหน เดี๋ยวให้ดูรอบเครื่องก่อนนะครับแป๊บนึง อ๋อลืมไอตัวแคร้งผมพ่นสีกันความร้อนนะครับเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้ เดิมๆเป็นไออลูมิเนียมสีอลูมิเนียมนะฮะ ก็ ผมได้พ่นสีดำด้านกันความร้อนด้วย กระป๋องหนึ่ง150 บาท ไม่รู้ที่อื่นเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมรวมๆให้ดูที่ปกคลิปนะครับ หมดไปเท่าไหร่ โอเคครับฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปรีวิว เจ้า VR พารามอเตอร์ ตัวนี้ครับหลังจากซ่อมบำรุง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาชม เป็นท่านผู้ชมใหม่นะครับ ฝาก กดติดตามด้วย โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Like the sunrise, we gonna light it up.